สาม สอง หนึ่ง การแม็กไทยจำกัดนะครับนะฮะขอเรียนเชิญครับทางด้านของท่านผู้บริหารนะครับแม็กครับแล้วก็ของเพื่อนด้วยนะครับร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับ นะฮะก่อนที่
ท่าต่อไปครับยืดไปส่งกล้ามเนื้อน่องแล้วก็หน้าแข้งของเรานะครับท่าน ซ้ายขวาซ้ายให้เท่ากันซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายท่าต่อไปครับเราจะตามเป็น skip A นะครับโอเค skip A เตรียมพร้อม three two one ยกครับ ครับ เยี่ยม ยกเข่าขึ้นมาให้อยู่ระดับนะครับเอวของเราตั้งฉาก ช้าๆเร่ง speed เร็วขึ้นเชิบ energy
อย่าเริ่มบอกกันนะ ไม่ธรรมดาจริงอ่ะ เรื่องเราไม่เน้นอะไรใช่ไหมฮะ หนักแน่นหนักแน่นพร้อมไหม นะฮะตอนนี้ครับรอฟังสัญญาณเขาดาวนะครับเพื่อเริ่มต้นนะครับการปล่อยตัวนะครับนักวิ่งสามกิโลฮะ สามสิบวิสุดท้าย นะฮะเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับตอนนี้ พี่พี่ตากล้องระวังนะฮะจะปล่อยแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง วิ่งระวังสิบกิโลด้วยนะวิ่งระวังสิบกิโลด้วย
ได้เลยนะคะจากแมคโดนัลด์
So lovely, can't complain. One day I give you my name if you're down, if you're down.
อีกสักครู่เดียวนะครับเราจะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ อีกแป๊บหนึ่ง เย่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 เตรียมตัวดังๆเลยกองเชียร์ดังๆเลย